วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์สิ่งล้ำค่า วิทยาศาสตร์นำพาความก้าวล้ำ วิทยาศาสตร์สร้างความรู้คู่คุณธรรม วิทยาศาสตร์สร้างนวัตกรรมชูชาติไทย เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ กระผมนายเกียรติขจรพรเจริญลาภยิ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนท่าสะท้อนวิทยา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์วิทยาศาสตร์ ในหัวข้อเรื่อง วิทยาศาสตร์ก้าวไกลด้วยนวัตกรรมไทยสร้างสรรค์ครับ วิทยาศาสตร์เมื่อพูดถึงคำคำนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะวิทยาศาสตร์เปรียบได้ดังผู้พิทักษ์มวลมนุษยชาติ ช่วยให้มนุษย์ไขคำตอบของทุกปริศนา สามารถเอาชนะโรคร้ายต่างๆ และสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ครับ ซึ่งสยามประเทศเองเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เพราะมีความเพียบพร้อมทั้งทางด้านทรัพยากรและบุคลากร กระผมจึงอยากจะนำเสนอนวัตกรรมไทยสร้างสรรค์ครับ หนึ่ง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัณฑิตเอื้ออาทร อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้แถลงการเปิดตัว ถุงใส่เนื้อเยื่อชนิดเปิดเองได้หรือ เอส อี อาร์ โดยถุงใส่เนื้อเยื่อชนิดนี้นะครับจะใช้ในการผ่าตัดผ่านกล้อง และสามารถเปิดเองได้เมื่ออยู่ในช่องท้องของผู้ป่วยครับ และนวัตกรรมนี้นะครับยังมีการวางแผนเพื่อที่จะสร้างเสริมเป็นนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ เพื่อบุกตลาดอุตสาหกรรมโลกต่อไปครับ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจนะครับ ก็คือหุ่นยนต์วารีกุญชร หุ่นยนต์วารีกุญชรนะครับ เป็นนวัตกรรมที่ใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที หรือควบคุมโดยอินเทอร์เน็ต หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับมีความพิเศษคือมันสามารถควบคุมอัตโนมัติได้จากการตั้งค่า มีการใช้เซ็นเซอร์เพื่อตรวจอุณหภูมิ ตรวจความนำไฟฟ้า และตรวจความลึกของน้ำได้ครับ และนอกจากนี้นะครับ เจ้าหุ่นยนต์วารีกุญชร ยังมีการใช้ พี เอส จี พี เอส ระบบ อาร์ ที เค ซึ่งนวัตกรรมชนิดนี้นะครับ ช่วยให้การประปาไทยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เกิดความปลอดภัย และมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ เห็นไหมนะครับว่านวัตกรรมไทยก็มีความน่าสนใจและสร้างสรรค์ไม่แพ้ชาติใดในโลกใช่ไหมครับ สุดท้ายผมอยากจะฝากคำกล่าวของโทมัสเอดิสันที่ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกิดจากแรงบันดาลใจ ที่เหลืออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากหยาดเหงื่อและลงมือทำครับ สุดท้ายผมอยากขอฝากให้ทุกคนร่วมสนับสนุนนวัตกรรมไทยด้วยการส่งเสริมนวัตกรรมไทยนะครับ ขอบคุณครับ